สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ก็กลับมาพบกับ CU Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมสัญญาพรกระดอนกิจกุล Sales Specialist จากบริษัท Computer Union ครับ วันนี้ผมอยู่กับก้องครับ
ครับ ก้องครับพนุวัฒน์ชำนาญเวชครับ เป็น Pre-Sales Specialist นะครับ ดูแลในเรื่องของ Data and เอ ไอ จากบริษัท Computer Union เช่นกันครับ
ก้องครับหลังๆเนี่ยพี่ไปเจอลูกค้ามา
ครับพี่ก๊อฟ
ลูกค้าพูดถึงเรื่องของ Open Source Database เป็นกันเป็นอย่างมากเลย
ครับ
ก้องช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยกระแสของ Open Source Database เนี่ยถึงเป็นกระแสขึ้นมาได้นะครับ
ต้องยอมรับก่อนเลยครับว่าตัว Open Source Database นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับ และมีความสามารถใกล้เคียงนะครับกับตัว Enterprise Database ณ ปัจจุบันเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ผู้ใช้งานนะครับยังสามารถหาความรู้นะครับ หรือว่าเรียนรู้ตัว Open Source Database เนี่ยได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับพี่ก๊อฟครับ
ครับ
ยังประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากตัว Open Source Database เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้งานครับพี่ก๊อฟครับ
อ๋อว่าให้ง่ายคือฟรีนั่นเอง
ครับผมตรงนี้ในการเข้าโปรเจกต์ต่างๆนะครับ
ครับ
หรือว่าการทำโซลูชันต่างๆ ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัด cost ในในเรื่องส่วนในส่วนของ Database ได้ด้วย
แล้วก้องพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้มี Open Source Database ตัวไหนบ้างที่น่าสนใจครับ
ปัจจุบันนี้นะครับมี Open Source Database ตัวหนึ่งนะครับที่มาแรงมากๆเลยนะครับ ชื่อตัว PostgreSQL นะครับ เนื่องจากตัว PostgreSQL เนี่ยมีความสามารถเทียบเท่ากับ Enterprise Database และนอกจากนั้นนะครับยังใช้งานง่ายนะครับ ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานเป็นอย่างสูงนะครับ ได้รับการันตีจากเว็บไซต์ database engine dot com นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และล่าสุดในปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ นี่เองครับก๊อฟครับ
โอ้ครับก้องครับ ถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยองค์กรเนี่ยก็จะหันมาใช้เป็น PostgreSQL หรือว่า Open Source Database กันหมดเลยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เสมอไปครับพี่ก๊อฟครับ เนื่องจากในองค์กรของเราเนี่ยมีการใช้ข้อมูลทุกๆวันใช่ไหมครับ ปริมาณของข้อมูลเนี่ยก็จะโตขึ้นทุกวันตามไปด้วยนะครับ
อืม
การใช้ Data ของข้อมูลเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับพี่ก๊อฟครับ
ครับ
ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Data Complex
ครับ
พอถึงพอพอถึงจุดๆนั้นเนี่ยตัว Open Source Database เนี่ยก็จะเอาไม่อยู่เหมือนกัน
โอ้ครับ
นะครับและข้อเสียที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับของตัว Open Source Database ก็คือมันจะไม่มี Service Support ในกรณีที่
โอ้
Database เกิดปัญหาครับพี่ก๊อฟครับ
ก้องครับ แล้วในเมื่อมันมีข้อจำกัดแบบนี้เนี่ย คนที่อยากจะใช้ PostgreSQL หรือว่าอยากจะใช้ Open Source Database เนี่ยเขาจะต้องทำยังไงครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ก๊อฟครับ ตอนนี้นะครับมีบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับเห็นความสำคัญของตัว PostgreSQL ตัวนี้นะครับ และจะมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ชื่อบริษัท Enterprise ดี บี นะครับ เป็นบริษัทที่ให้บริการและพัฒนาตัว PostgreSQL มาอย่างยาวนานนะครับ ภายใต้ Product ที่ชื่อว่า EDB Postgres นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมาช่วยเติมเต็มช่องว่างของตัว Database Open Source ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์สำหรับ Database Admin นะครับ ที่จะมาช่วยให้ Database Admin เนี่ยสามารถบริหารจัดการ Database เนี่ยได้ง่ายและครอบคลุมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Data Complex ใช่ไหมครับพี่ก๊อฟครับ การที่มีปริมาณข้อมูลที่โตมากๆเนี่ยตัว E D B Postgres เนี่ยก็สามารถรองรับปริมาณข้อมูลมากๆตัวนี้ได้ด้วยนะครับที่สำคัญปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของ
อืม
Security
อืม
ใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ครับใช่ครับ
ตัว E D B Postgres เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ Enterprise Security นะครับช่วยปกป้องข้อมูลนะครับให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการทำ migration นะครับตัว Enterprise Database ก็สามารถทำ migration ร่วมกับ Enterprise Database ยี่ห้ออื่นได้ด้วยนะครับสามารถใช้งานร่วมกับยี่ห้ออื่นได้อย่างไร้รอยต่อเลยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของบริการ Service Support นะครับบริษัท E D B Postgres ก็มี Service Support สำหรับในกรณีที่ใช้งาน Database ไปแล้วมีเกิดปัญหาได้ด้วยครับพี่ก๊อฟครับ
เอ่อบริษัท Enterprise Database เนี่ยคือชื่อย่อคือ อี ดี บี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราจะได้ยินคำว่า E D B ครับ
แต่พี่ได้ยินมาว่าบริษัท Enterprise ดี บี เนี่ยเขามีสำนักงานอยู่ที่ต่างประเทศ เวลาที่จะเปิด call support หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มันอาจจะต้องมีเรื่องของภาษา เรื่องของเวลาที่ลูกค้าจะเปิดเคสเข้าไปเนี่ย มันทำให้การ support เนี่ยอาจจะไม่ทำไม่ได้อย่างทันท่วงทีหรือเปล่าครับก้อง
สบายใจได้เลยครับพี่ก๊อฟครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ไอ บี เอ็ม นะครับได้ร่วมมือกับ E D B Postgres นะครับจับมือเป็น partnership กันนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพในการให้บริการ Service Support ตรงนี้นะครับ ซึ่งในกรณีที่ลูกค้านะครับใช้ Product E D B Postgres with I B M นะครับในกรณีที่เกิดปัญหากับ Database นะครับลูกค้าสามารถเปิด Service Support ได้จากเว็บ Portal ของ ไอ บี เอ็ม ได้โดยตรง ซึ่งตรงนี้จะมีทางทีมของ ไอ บี เอ็ม นะครับทีม Technical Support ของเขานะครับช่วยให้บริการตลอดเวลานะครับแบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด เลยทีเดียวครับพี่ก๊อฟครับ
ก็คือเป็น เอส แอล เอ ของ ไอ บี เอ็ม เลย
ถูกต้องครับผม
เยี่ยมมาก ๆ เลยครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของ Open Source Database นะครับที่ทาง Computer Union เนี่ยได้เอามาฝากกับลูกค้าในวันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะใช้เรื่องของ Open Source Database เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกลับมาที่เราได้นะครับ เรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับ
ผมขอฝาก E D B Postgres with I B M เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานระบบฐานข้อมูลไว้ด้วยนะครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ